สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการจิตอาสาพัฒนาทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย รายการจิตอาสาวันนี้นำเรียนเพื่อฟังวันกองทัพไทย วันกองทัพไทยเป็นวันที่ระลึกในวาระที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาของพม่าโดยถือเอาวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีเป็นวันกองทัพไทยตามการคำนวณจากเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่ระบุว่าพระองค์กระทำยุทธหัตถีในวันจันทร์แรมสองข้ามเดือนยี่ปีมะโรงจุลศักราช เก้าร้อยห้าสิบสี่ คำนวณได้ตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ค่ะเดิมทีนั้นกระทรวงกลาโหมก็ได้กำหนดให้วันที่ แปด มกราคมของทุกปีเป็นวันกองทัพไทยต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้เปลี่ยนโดยให้ถือเอาวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเป็นวันกองทัพไทยตามมติของคณะรัฐมนตรีในสมัยนั้นตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องกำหนดวันกองทัพไทยและวันสถาปนากระทรวงกลาโหมลง สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ต่อมาภายหลังได้มีนักประวัติศาสตร์หลายท่านได้ตรวจสอบและพบว่าวันที่ทรงกระทำยุทธหัตถีนั้นแท้จริงแล้วไม่ได้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมแต่น่าจะตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคมปีดังกล่าวทางราชการยังคงถือเอาวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเป็นวันกองทัพไทยต่อไปจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงกลาโหมเสนอให้เปลี่ยนแปลงกำหนดวันกองทัพไทยจากวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเป็นวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีค่ะและอนุมัติให้เป็นวันหยุดราชการของกระทรวงกลาโหมตามหลักการเดิมตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องกำหนดวันกองทัพไทยและวันสถาปนากระทรวงกลาโหมลง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในปัจจุบันนี้วันที่ สิบแปด มกราคมจึงถือเป็นวันยุทธหัตถีวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือวันกองทัพไทยค่ะอีกสักครู่ในช่วงต่อไปเราจะได้ติดตามในส่วนของรายละเอียดต่อไปค่ะ